สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็ง VIP นะคะ เช้าบ่าย วันที่ 4 ธันวาคม 2565 นะคะ ก่อนคำนวณนะคะพี่น้องคะ คำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนคำนวณค่ะ ไปดูวันที่ 3 ก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ 3 ค่ะพี่น้องค่ะจะให้เด่นรอบเช้านะคะ4 6 และ 0 เด่นรอบบ่าย 4 และ 6 นะคะ รอบเช้าบนมา 439 ล่าง 59 รอบเช้าหลุดนะคะพี่น้องค่ะ รอบบ่ายจะให้ 4 และ 6 บนมา 141 ล่าง 40 นะคะ วันนี้ 4 มาทั้งบนทั้งล่างนะคะพี่น้องมาตัวเดียวนะคะ แต่เข้าคู่ 401 คู่นะคะ เพราะว่า 41 ใจไม่ได้จับให้นะคะ มาต่อวันที่ 4 ค่ะ วันที่ 4 นะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 8 และ 6 ค่ะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 8 นะคะ 86 87 84 89 85 81 ค่ะ 6 นะคะ 66 67 64 63 69 65 นะคะ เด่นบ่ายนะคะพี่น้องคะเด่นบ่ายอยู่ที่ 6 และ 7 นะคะ 6 ค่ะพี่น้อง 68 67 61 64 60 63 นะคะ 7 ค่ะพี่น้องคะ 78 71 74 70 72 79 นะคะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะพี่น้องคะ8 6 6 7 นะคะ วันนี้ 6 ซ้ำนะคะ จะมาเลขเบิ้ลหรือเปล่านะคะ 8 นะคะ 86 87 81 6ก็66 67 63นะคะพี่น้องค่ะแล้วแต่ชอบนะคะ6ด้านล่าง68 67 7ก็78 72นะคะใจชอบเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันก็คือ เลข1เลข1และเลข6นะคะเบิ้ลประจำวันก็คือเบิ้ล11เนาะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ